สวัสดีครับ นี้จะมารีวิวในการปลดล๊อก tablet นะฮะยี่ห้อ Lenovo นะครับ ปัญหาถ้าติดรหัสผ่านนะฮะอย่างนี้นะครับ ส่วนใหญ่ก็ จำไม่ได้ เข้าก็ไม่ได้นะครับ เครื่องถูกล็อก ส่วนใหญ่ก็ส่งร้าน แต่เรามีวิธีนะครับ โดยการไม่ต้องส่งร้านนะฮะ โดยการกดปุ่มปิดเครื่องก่อนนะครับ ปิดเครื่องปกตินะฮะ แล้วก็เปิดใหม่ครับ กดปุ่มด้านบนนะครับ เปิดเครื่องอีกรอบหนึ่งฮะ ถ้าดังกึดแล้วก็รอ ถ้าขึ้น Lenovo ก็กดด้านข้างนะฮะ ปุ่มบวก รอต่อไปนะครับ กรณีถ้ากด กดผิดนะฮะ มันก็จะขึ้นอย่างนี้วนมาอีกรอบหนึ่งครับ ก็เอาใหม่นะครับ ต้องปิดเปิดอีกรอบหนึ่ง ก็จะมีบางครั้งนะฮะ มือใหม่ก็จะเป็น ออกประมาณนี้นะฮะ ก็คือกดอีกรอบหนึ่งนะครับ ครั้งแรกไม่ได้ไม่เป็นไรฮะ ก็เอาอีกรอบหนึ่ง ทีนี้ก็ กดพร้อมกันเลยฮะ เมื่อกี้อาจจะกดผิดนะครับ อ่าขึ้น Lenovo ก็ปล่อยกับด้านบนเลยฮะ เหลือแต่ด้านข้าง อ่า ก็จะขึ้นอย่างนี้นะครับ เลื่อนลงมา อันที่สองนะครับ Wipe Data นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาที่ Yes delete all user data นะครับ รอเครื่อง โหลดแป๊บหนึ่งนะครับ ทีนี้ จะมีขึ้นมาด้านบนนะครับ กด Reboot System Now เลยนะครับ จะขึ้นมาเป็น Lenovo เราสังเกตดูอีกรอบว่าจะบูตขึ้นมา ถ้าเข้าโหมดปกติ
แปลก
บูตมาแล้ว
ดิฉันไม่เคยเห็นว่าคุณอาจ
ต้องรอดูสักรอบนะครับว่า
อะไรก็ไม่
จะโหลดขึ้นหรือเปล่า ถ้าไม่ขึ้นเราก็ต้องปิดเปิดใหม่อีกรอบนึงฮะ
นั่นน่ะสิแม่หวัน ฉันก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ว่าทำไมคุณอาจเขาได้จริงจังเรื่องที่ลูกเป็นนางวานถึงขนาดเนี้ย ไม่อย่างนั้นเนี่ยเราคงจะได้เคี่ยวเข็นเอาตัวตะกอนกลับมาด้วยแล้ว
ไม่รอแล้วนะครับ ปิดเปิดใหม่เลยนะครับ ถ้ามันอย่างนี้หลายรอบ
เห็นว่ากรคงมีเหตุผลที่จะอยู่ เจนี่น่าจะมีความสุขดีอ่ะ ใช่ค่ะ
เปิดใหม่อีกรอบนะครับ
ฉันเกิดมาไม่เคยเห็นนะคะคุณอาจหัวเสียขนาดนี้เลยตั้งแต่แต่งงานกับคุณมา
อ่าสั้น
แต่จริงๆแล้วจะว่าไปก็แปลกนะคะ แปลกแปลกจังเลย ดิฉันงงเหลือเกิน เรื่องประกรณ์พลนั่นเหรอ ไม่ต้องพูดเลยค่ะ คุณประกรณ์พลก็เหมือนกัน คุณประกรณ์พลเปลี่ยนไปไม่เหมือนคุณกรณ์คนเดิมเลยนะคะคุณโฉม
จะขึ้นโชว์โลโก้ Lenovo นะครับ
ดิฉันพยายามที่จะมองหาผู้หญิงที่ชื่อเพียงลำก็ไม่มีใครเข้าข่ายเลย มีแต่แม่สายบัวแม่บัวสาย คนนี้ค่ะดิฉันรู้สึกว่าจะคุ้นๆหน้าที่ไหน สายตาเขายังไงก็ไม่รู้ค่ะคุณโฉม แม่บัวสายเนี่ยเขาเป็นนางแบบชื่อดัง แม่หวันอาจจะเคยเห็นเขาในโทรทัศน์ก็ได้ เป็นไปได้ค่ะเพราะดิฉันก็ชอบนางแบบนะคะ แต่โอ้แต่ว่าดิฉันบอกตรงๆเลยนะคะ สายตาของแม่บัวสายคนนี้ดิฉันรู้สึก คือ
เครื่องนี้จะบูตยากนิดนึงนะครับ ก็เป็นบางเครื่องอาจจะเร็วนะฮะ อ่ามาละ อาจจะช้านิดนึงครับช้า ทีนี้นะครับ เราก็มาเปลี่ยนภาษา ตัวนี้จะเป็นเช้งนะครับ อาจจะมองไม่เห็น มันจะขึ้นคำว่าเช้ง language ข้างล่างเลยนะฮะ กดด้านล่างเลย ทีนี้เราก็เปลี่ยนเป็นภาษาบ้านเรานะฮะ คือภาษาไทย อุ้ยอุ้ยอุ้ย เอาใหม่เอาใหม่ อ่า ภาษาไทย ทีนี้ก็กดที่ตัว ไอ้รูป Android นะฮะ กดข้ามไปก่อนนะครับ หรือว่าถ้าเป็น สำหรับคนที่มี ไอ ดี หรือว่าข้อมูลของอีเมลนะฮะ เราก็กรอกเข้าไป หรือถ้าไม่มีนะฮะ กดข้ามไปก่อน ถัดไป ก็ตั้งค่าเวลาปกตินะฮะแต่ผม ยังไม่เซตนะฮะจะให้ดู ระบบก่อนนะครับอ่า ได้แล้วครับ ใช้งานได้ปกติแล้วนะครับ ตัวที่ไม่ต้องได้ส่งร้าน เข้าใช้งานได้ปกติครับ ครับผมสำหรับการรีวิว ปลดล็อก Lenovo ก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ